เปิดตัวฮีโร่ของเรา คือเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ตัวนี้เลย ที่มีประสิทธิภาพการกรองทั้งกลิ่นและฝุ่นได้ละเอียดมากๆ จำลองจากการทดสอบโดยการปล่อยควันออกมา และให้น้องทำความสะอาดอากาศ เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ควันก็ถูกดูดเข้าไปในเครื่องและกรองออกมาเป็นอากาศบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้เราก็หายใจได้สดชื่น และมั่นใจด้วยมาตรฐานรับรองคุณภาพระดับโลก ทั้ง Allergy ยู เค ในประเทศอังกฤษ สถาบันวิจัยโรคภูมิแพ้ในยุโรป อี คา สมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เอ แฮม และ Energy Star ประหยัดพลังงานอีกด้วย ไปฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกว่ายี่สิบปี
ประสบการณ์จากผู้ใช้จริงเลยนะคะเครื่องกรองอากาศแอมเบตั้งแต่รุ่นแรกเลย จากเดิมเนี่ยนะคะที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะพอคุณแม่ได้มาใช้เครื่องกรองอากาศนะคะก็ทำให้เก้าเนี่ยภูมิแพ้ดีขึ้นเนาะจากเมื่อก่อนเนี่ยหาหมอบ่อยมากๆก็เริ่มห่างลงนะคะปัจจุบันก็คือไม่ได้เป็นภูมิแพ้อีกเลยเนาะโรคประจำตัวที่เป็นภูมิแพ้ในเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่มีอีกแล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศจึงสำคัญมากๆกับคนที่เป็นภูมิแพ้เนาะและในปัจจุบันนะคะนอกจากภูมิแพ้แล้วเนี่ยยังมีโควิดที่เป็นไวรัสที่เรามองไม่เห็นนะคะหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีอยู่ตามทุกที่เลยนั่นเองนะคะเครื่องกรองอากาศก็จึงสำคัญมากๆเลยนะคะในวันนี้ก็จึงเลือกเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ตัวนี้นะคะหรือว่าจะมีตัวเล็กมินินะคะก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพของเราและคนที่เรารักได้เช่นกันค่ะ
วันนี้แค่มาเปิดตัว ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไดเรกมาได้เลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย